สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำการทดลองเรื่องมาโนมิเตอร์นะคะ อุปกรณ์มีน้ำ ลูกโป่ง สายยางค่ะ วิธีการทดลองคือจับสายยางให้เป็นรูปตัวเจนะคะ จากนั้นเทน้ำลงไปค่ะ มีน้ำที่ไหนเหรอ ค่ะ จากนั้นเอาวัดให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่ลูกโป่งไปค่ะ อ๋ออย่างแรกขีดเส้น ค่ะ จากนั้นใส่ลูกโป่งลงไปอีกฝั่งนึงค่ะ จากนั้นเราขีดเส้นที่น้ำไปถึงนะคะ จากนั้นเราก็มาวัดค่ะ อันนี้วัดได้ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราจะไป เขียนการทดลอง เขียนสูตรการทดลองกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมากัน เราจะมาคำนวณสูตรกันนะคะ จากสูตรนะคะ P ลูกโป่ง เท่ากับ ดี เอช จี บวก P อากาศค่ะ D คือความดันน้ำค่ะ ความหนาแน่นน้ำ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร คูณกับ ระยะที่เราหาได้นะคะ ศูนย์จุดสองสาม เมตรค่ะ คูณกับ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง บวกกับ P อากาศเท่าคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองห้า ปาสคาลค่ะ จากนั้นเรามาตัดหน่วยทำให้เป็นกิโลกรัมนะคะ หนึ่ง กรัมคูณ หนึ่ง กิโลกรัมส่วนพันกรัม ต่อ หนึ่ง ซีเอ็ม กำลังสามคูณ หนึ่ง หนึ่ง เมตรกำลังสามส่วนด้วย หนึ่งร้อย เมตรกำลังสามค่ะ คูณด้วย สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองบวก คูณ ศูนย์จุดสองสาม บวก หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองห้า ปาสคาลค่ะ นี้ตัดนี้เท่ากับ นี้ตัดนี้จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยกำลังสามคูณ ศูนย์จุดสองสาม คูณ สิบ หน่วยเป็นกิโลกรัมคูณเมตรคูณเมตร ส่วนด้วยเมตรกำลังสามคูณวินาทีกำลังสองนะคะ บวกด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองห้า ปาสคาลค่ะ เมตรตัดเมตรเหลือเมตรกำลังสอง หน่วยนี้เป็นหน่วยนิวตันค่ะ มันจะได้เท่ากับ
มันคืออะไรนะ
สองล้านสี่แสนหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าปาสคาล
เอ้ยกูมึงถามที่นี่อ่ะ แล้วก็
หรือ สองพันสี่ร้อยหนึ่งจุดสามสองห้า กิโลปาสคาลค่ะ ขอจบการทดลองแค่นี้ค่ะ